เยาวชนปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมาชิกประกอบด้วย หนึ่ง นายกันชัยเลิศ สอง นางสาววิรวรรณ โฉมศิริ สาม นางสาวลักษณียามณีโรจน์ สี่ นายชัยฤทธิ์พิมมาลัย ห้า นางสาวกนิษฐาสายจันทร์ หก นางสาววาสนาจอกจ๋อง เจ็ด นางสาวสมิตาสุริยันยง หัวข้อการนำเสนอประกอบด้วย หนึ่ง ที่มาของโครงการ สอง วัตถุประสงค์ สาม วิธีการดำเนินงาน ที่มาของโครงการ ข้อมูลจากเว็บไซต์ศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุ เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน สถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนของประเทศไทยในปี สองห้าหกห้า ณ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกห้า ผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คน ผู้บาดเจ็บ แปดแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบห้า คน เมื่อจำแนกตามประเภทรถที่เกิดอุบัติเหตุ พบว่ารถจักรยานยนต์มีจำนวนผู้ประสบภัย ห้าสิบห้าจุดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รถยนต์มีจำนวนผู้ประสบภัย สี่สิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ช่วงอายุ หนึ่งถึงสิบสี่ ปี มีจำนวนผู้ประสบภัยอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี มีจำนวนผู้ประสบภัย สิบจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งรวมกันแล้วผู้ประสบภัยที่มีอายุระหว่าง หนึ่งถึงสิบแปด ปี มีจำนวนผู้ประสบภัยรวมกันแล้วสูงถึง สามสิบสามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุสำคัญของการเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตมักเกิดจากการไม่สวมหมวกนิรภัย ดังนั้นการสร้างความตระหนักในการสวมหมวกนิรภัยในเด็กและเยาวชน จึงมีความสำคัญที่จะต้องสร้างจิตสำนึกในการสวมหมวกนิรภัย ประกอบกับมติของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ได้เห็นชอบเรื่องการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันและลดการบาดเจ็บและความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน ในระดับพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยให้ทุกส่วนราชการสถานศึกษาหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นพื้นที่สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเกิดจิตสำนึกในการสวมหมวกนิรภัย สอง เพื่อป้องกันและลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนในระดับพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม เพื่อให้เกิดพฤติกรรมการสวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่และโดยสารรถจักรยานยนต์ วิธีดำเนินการ หนึ่ง ให้จังหวัดทุกจังหวัดประสานภาคีเครือข่ายและสถาบันการศึกษา รณรงค์ให้นักเรียนนักศึกษาตระหนักถึงความสำคัญของการสวมหมวกนิรภัย โดยขอใช้สถานศึกษาในการจัดการบรรยายสร้างความตระหนักและจิตสำนึกในการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง การจัดกิจกรรมประกวดภาพถ่ายและคลิปวิดีโอ ติ๊กต็อก เกี่ยวกับการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เกิดจิตสำนึกอย่างสร้างสรรค์ สาม การร่วมมือระหว่างผู้ปกครองและสถานศึกษา โดยขอความร่วมมือผู้ปกครองในวันประชุมผู้ปกครอง รณรงค์การสวมหมวกนิรภัย ให้ผู้ปกครองตระหนักถึงความสำคัญในการสวมหมวกนิรภัยของบุตรหลาน และในส่วนของสถานศึกษาในการกวดขันการสวมหมวกนิรภัยของนักเรียนนักศึกษา โดยพิจารณาให้คะแนนพิเศษแก่นักเรียนนักศึกษา เพื่อเป็นแรงจูงใจในการสวมหมวกนิรภัย สี่ การรณรงค์ระดับนักเรียนนักศึกษา โดยจัดทำโครงการเยาวชนพิทักษ์หมวกกันน็อก ให้นักเรียนนักศึกษาคอยสอดส่องเพื่อนในโรงเรียนให้สวมหมวกนิรภัย เพื่อเป็นการช่วยเตือนกันเองในหมู่เพื่อนนักเรียน กลุ่มกปสี่ขอจบการนำเสนอโครงการเยาวชนปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ